เลยเอาซิลิโคนออกเลยไม่เหลือซิลิโคนอยู่ในคางเลยไม่เหลือเลยแล้วก็มัดข้างๆมัดกล้ามเนื้อ
มัดกล้ามเนื้อ เป็นเทคนิคของเขา
แล้วมันยังอยู่ในประกันยังอยู่ค่ะคลินิกเดิมยังอยู่ในประกัน
แต่ไม่ไปทำแล้ว
พรุ่งนี้จะไปวีนจ้าพรุ่งนี้จะไปวีนจ้ะ
ไม่ทำแล้ว พรุ่งนี้จะไปวีนแล้ว
พรุ่งนี้เรา ได้มาเฟียจากเกาหลีนะคะ เราจะไปวีน อุ้ยทำไมกาแฟมันหมดทุกตะกร้าเลยอ่ะ
พี่ดิวชื่อพี่ดิวคือ PK เหรอ
ไม่
ชื่อพี่ดิวชื่ออะไรวะ DE โอเค เอางี้ ใครอยากได้กาแฟ
ระวังหน้าผิดรูปนะคะ
กาแฟอร่อยจริงแล้วหยุดไม่ได้ตะกร้าหาย มันหมดเร็วอ่ะเพิ่งปักไปอีกรัวๆเบียร์ปักหมดยัง
ปักแล้ว
ทุกคนรีบกดเลยรีบกดเลยเพราะ
ให้ได้แค่100บ้าน
เบียร์
ว่ามันจะหมดอีกแล้ว
ค่ะพี่ดิว
เบียร์อธิบายสิเขาบอกว่าระวังหน้าผิดรูปต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หน้าเบียร์ไร้
คุณหมอที่เกาหลีอะที่เบียร์ไปเนี่ยเขาบอกว่าหน้าเบียร์เบี้ยว
อืม
หน้าเบี้ยวก็เลยขอถอดซิลิโคนออกได้ไหม
เอ้ย พี่ขอเมาส์ได้ไหม
อืม
เมื่อกี้อีเบียร์สแกนหน้า กับ iPhone ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
<laughs> สแกนหน้าไม่ผ่าน
เออ
เจ๊สวยอะไร
นี่เขาบอกว่ากินไป 6
ได้ยินแค่เสียงก็สวย
เจ๊
ซอง
พูดดี
เขาบอกว่ากินไป 6ซองลงไป1ชั้นค่ะคุณหิวดิ
เจ๊ มันเหมือนไม่ได้ฉีดจริง
ดิวอย่ามาเดี๋ยวพี่ไปวีนนะถ้าพี่ไปวีนรอบนี้แล้วเกิดมันให้ฉีดดิพี่เจ็บนะ พี่เจ็บเลยนะ
พี่ชื่ออะไรคะไอซ่าแม่บอกมันเลยไหมแม่
เอา อ๋อไอ้ซ่ายังจำไม่ได้อ่ะอย่าว่าแต่ซ่าจำไม่ได้เลยโทรศัพท์ iPhone ยังแกทำจำไม่ได้เลย
หนูสั่งมากิน2ซองคุมหิวดีมากยังไม่แก้จมูกค่ะ
ทุกคน
ทุกคนตะกร้านี้มีน้อยนะรีบกดเลยทุกคน รีบกดเลยแบบเอาแบบรัวๆเลยนะเอาให้มันฮอตไปเลย
เนี่ยวันนี้กินไป2ซองไม่หิวทั้งวันอย่าว่านะ ไม่ใช่หน้าม้านะคะทุกคนนะ
ทุกคน ขนาดพี่ผ่าตัดมาพี่ยังต้องกินเลยเพราะว่าพี่หิวยุ้ยมันจัดเรียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไร เอาลูก
วีนไหมดิววีนไหม วีนไหม
วีนแม่วีน
มันเป็นการตกแบบเก๋ๆอะทุกคน
แบบกาแฟราดไปหมดเลยอะค่ะ
อยากเห็นแม่เฟอดู
หันไปหาแม่
ก็ไอพอดูนั่นเอง
ตัวจริงโดนแน่
จมูกยังมีไงซิลิโคนอะ
อ๋อเออลืมว่ะ
เออยังเหลือยังเหลือ
ลืม แม่เฟิร์สไปทำอะไรบ้างคะที่เกาหลี
มี
พี่ตัดทิ้งเลยค่ะ
เฮียถามว่าพี่ดิวทำอะไรมาพี่ดิวได้คิววันจันทร์จ้า
พี่ดิว
เซอร์ไพรส์เนาะ
ไม่พี่ดิวเขาสวยอยู่แล้วจ้ะเนาะ
เฮียถามพี่ดิวถ้าพี่ดิวทำนี้จบเลย แบบ
เออ
ทุกคน
โคตรสวยอะ
ใช่
นี่ดูกาแฟ
ลอรี่อาย เขาทำดีมากพี่ดูดิ
ตอนนี้พี่น้ำหนักลง3โลแล้ว
ไม่ของเบียร์รู้เลยว่าหน้าเบียร์เปลี่ยนเลยอ่ะมัน
มันสวยมากพี่
ดูแพงอ่ะมันดูไม่แบบ
มันดูแบบดูดีขึ้นมากกว่าเดิมอะพี่
เออเออเออ แต่สัญญาก่อนว่าห้ามแต่งหน้าจัดนะ
พาไปเรียนได้ปะ
เออเดี๋ยวพาไปเรียนแต่งหน้าเกาหลี
เซตที่ 3คุมหิวดีมากๆ
เจ๊เหมือนดาวิกาเลยหุ่น
ฮะ
โอนไปเจ๊ขอเลขบัญขอเลข
ใครพูดเมื่อกี้ขอเลขหน่อย ใครพูดเมื่อกี้ว่าเหมือนดาวิกาขอเลขหน่อย
เออเออเออ
ครูเบียร์ทำนมไหมคะ
ทำมาแล้ว
เออ
พี่
อ๋อบอกคุณหมอว่า
ไม่จริงๆอ่ะไอ้ดิวบอกว่าเจ๊ทำไมไม่ทำนมพี่ก็เลยบอกว่าไม่พี่ชอบแบบยันยาน
อืม
อืม
ยันยานมันดูเก๋ดี
อ่ะแม่ตอนนี้ตะกร้าฮอตอีกแล้วฮอตไป31แล้วค่ะแม่ตะกร้าเรา
เฮ้ย ทุกคนต้องรีบกดนะคะเพราะเนื่องจากตอนนี้ของมีน้อยมากๆและตะกร้านี้เขาก็ให้เราไม่เยอะเขาให้เราแค่100 ตอนแรกขอ่เฮียเฮียไม่ให้
ใช
กินถ้าคนไม่เคยกินกาแฟอย่ากินสองซองเป็นความดันต่ำหรือเปล่าลองไปวัดความดันดูนะถ้ามือสั่นอะระวังนะ
ใช่
ไม่พี่ก็เป็นความดัน
ถ้าเป็นความดัน
พี่ก็กิน
คือ เขาบอกว่า
พี่สวยจังอุ้ยดิวขอเลขเร็วๆขอเลขโอนให้เขาเร็ว
คนไหน ชื่ออะไร
อ่า แข
เป็นเอ็มแล้วเหรอ
ก
แขกนก
เอาคางออกแล้วทุกคนดูแล้วคางเบียร์สวยมากตอนเนี้ย
แขกนกแขกนก
คือมันไม่เป็นแบบเดิมแล้วคำว่าแบบเดิมก็คือคางมันตัด คางมันตัดอะ
ไม่ อันเนี้ยคือถ้าเบียร์ทำอ่ะแล้วพอมันยุบแล้วเบียร์สวยอ่ะเออ
เฮ้ยเบียร์สวย
แบบบริษัทพี่จะดังเลยนะ
ไม่ค่ะ และทุกคนรู้ไหมเรา
ฮะ
บริษัทเอเจนซี่พี่อ่ะ
อะตอนเนี้ย เอเจนซี่ดิว
เอเจนซี่
ดูแลดีมากดูแลดีมาก
เออ เอเจนซี่ได้
เอเจนซี่พูดเลยนะคลินิกนี้ดูแลดีมากมารับถึงไม่ใช่โรงพยาบาลนี้ดีมากมารับถึงโรงแรมพาไปทำเข้าไปห้องผ่าตัด
ลงบ้าน เอารถอะไรไปรับเอารถอะไรไปรับพูดสิ
ลิมูซีนกู
ลิมูซีน
เออ
จ่ายเนาะ
กับทางยังค่ะ คืออ่ะ
เฮ้ยเบียร์มีแต่คนชมว่าหน้านี้มึงปัง
ไม่เจ๊คือ
กูว่ามึงจะปังหน้าเนี้ย
ลองเทียบดูไหมล่ะกับหน้าเมื่อวานอะ
เออ
มึงเอารูปมาเทียบ
คือแบบมันเจ๊ใต้ตามันเป็นอะไรที่สำคัญนะเอาดีๆ
อุ้ยแต่โรงพยาบาลเนี้ย ใต้ตา
อุ้ยเบียร์
เบียร์
ทำดีมาก
กูไม่เคยชมมึงกูไม่เคยชมมึงแต่หน้านี้มึงสวย
เบียร์ห้ามพูดชื่อโรงพยาบาลนะ
อ่ะขออนุญาตให้ดูนะ
จริง
อันเนี้ยมึงดูคางมึงตัด
ใช่
คางมึงตัด
มันเหมือนคางแบบแม่มดที่คว่ำ
อันนี้คือจะไปแก้ที่ไทยแล้วที่จริงมันอาจจะยังไม่อยู่ก็ได้แต่แบบคือมันยังตัดอยู่เหมือนเดิม
ไม่ มึงเข้าใจไหมว่าคางมันตัดต่อให้แก้แล้วมันก็ตัด คือตอนแรกกูจะยืมคางมึงอะไปเจาะปลากระป๋อง
อ่ะทุกคนถ้าจะอัดหน้าจอดูคางนี้นะคะแล้วคุณหมอก็บอกว่าคางมันตัดเอาซิลิโคนออกเถอะอย่าไปใส่
เออ ตอนแรกอะเบียร์จะเปลี่ยนไปทำใต้ตาเพราะเบียร์บอกว่าเดี๋ยวรอให้คางยุบแต่คุณหมอขอร้อง
ไม่ใช่คุณหมอหล่อ
โอ้คุณหมอหล่อ
คุณหมอ
ทุก
ได้
แม่
คน
จ่ายเงินเพิ่มเลยใช่ไหม
อย่าพูดในเงินดูไลฟ์สดอยู่
ไม่แต่เนเงินกับพี่นิงก็ต้องคิดด้วยว่าใครจะเอาเมีย
เออเอาจริงนะ
สภาพตอนพี่ไปตอนพี่อะแก้ผ้าให้หมอดูเว้ย
สภาพหนูกับแม่เนี่ย หมอว่าไงแม่
พี่อะแก้ผ้า เขาก็ถามว่าอายไหมพี่บอกไม่จ้าพี่ก็แก้ผ้าให้ดู
อ่า
3-4 คนเลย
อืม
เออ
แต่หมอเป็น
แล้วกูก็เด้งอย่างเงี้ย
เหลงเก่งเหลงกุง
มึงแล้วผัวกูเดินเข้ามาผัวกูงอน
เอา
บอกว่าอะไร
แล้วหมอก็วาดกูอย่างเลยว่ากูต้องเอาตรงไหนตรงไหนตรงไหนออกเงี้ย
เออ อุ้ยเจหน้าเบียร์ปังจริงเบียร์พี่อะไม่ค่อยชมเบียร์เพราะว่าขนาด
เฮ้ยเบียร์กูไม่เคยชมมึง
คิ้วเบียร์เข้มอะพี่ยังบอกให้เบียร์ไปสักคิ้วเลย
กูไม่เคยชมมึงมึงสวย
แล้วเมื่อวานอย่างเงี้ยอย่างเบียร์แต่งหน้าจัดนะพวกพี่ก็บอกว่าเบียร์แบบนี้ไม่ได้มันไม่
อีเบียร์ชอบแต่งหน้าเหมือนลิเกอ่ะ
เออมันไม่เกา
พี่เฟิร์นผลิตโอโม่อ๋อ
สวยมาก
เดี๋ยวจะผลิตมาแจกไม่ขายสำหรับโอโม่นั้นจะผลิตมาแจกไม่ขายใครกดตะกร้าวันนี้มีสิทธิ์ลุ้น
ทุกคนเนี้ย
แบงค์ม่วงแบงค์พันเอ้ยพูดไม่ได้
แบงค์ม่วง แบงค์ม่วงแบงค์เทา
พูดได้แต่ช่องพี่ดิว
เบียร์สวยจริง
ใบม่วงห้ามพูดอะไรแบบใบ
เบียร์ไอเขาให้เขาไอตัดไหมไหมต้องตัดไหม7 วันใช่ไหม
อันเนี้ยเขาเขี่ยไว้ตัดแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะตัดแต่ว่าทุกคนขา
อ๋อ
คางเบียร์รู้สึกว่าเบียร์ชอบกว่าอันเนี้ยที่เบียร์แบบเบียร์ไปแก้ที่ไทยมาแล้วเบียร์รู้สึกว่าที่
เจหน้าเดี๋ยวจะดู
สวยพี่ชอบอ่ะ
ไทยก็สวยนะ
มันไม่งุ้มแล้วอ่ะเจ๊
น้องแม่น้องเบียร์รู้สึกว่าที่ไทยก็สวยอยู่แต่ว่ามันยังตัดอยู่เบียร์ก็เลยแบบเอ๊ะคุณหมอที่เกาหลีเขาบอกว่าเอาออกเถอะเอาออกแล้วไม่ต้องใส่ซิลิ
เดี๋ยวดูของพี่ วันสอง แล้วจ้ะ
โอ้เจ
โคนเลย
แต่อันเนี้ย
๊
ไม่ต้องใส่ซิลิโคนเลยนี่
ใหม่จะพันละ แต่พี่ปักตะกร้าให้ดู
อันนี้คือที่ไทยก็สวยแล้วแหละที่ไทยก็สวยแล้วแหละ
มันขึ้นไหมเจ๊
ขึ้น
แต่ว่าคางมันยังแบบยังตัดอยู่เบียร์ก็เลยแบบตัดสินใจเอาซิลิโคนออกแล้วไม่แพง
เนี่ย
ใช่ไหม
แล้วดูแลดีมากพี่นุ่มสวยแล้ว จมูกเดี๋ยวรอให้มันหายเน่าก่อน
เดี๋ยวรอให้ครบ
เบียร์ถ้ากูว่ามึงทำจมูกกูว่ามึงแบ๊วเลยอ่ะแบ๊วเลยอ่ะ
ไม่อีก 2 เดือนอ่ะ
จมูกเบียร์แบบอ่ะทุกคนเบียร์พูดตามตรงว่าเบียร์ก็เสียใจที่มันมีกลิ่น เราตั้งใจเราทำแพงเนาะแม่700,000อย่างเงี้ย
พรุ่งนี้กูพามาเฟียไปถล่มมัน
แล้วทีเนี้ย แล้วแบบคือ มันมีกลิ่นอ่ะ
มึงไม่ต้องไปเสียใจเบียร์มึงไม่ต้องเสียใจ มึงไม่ต้องไปเสียใจเบียร์
แต่ว่านี่แหละ
ที่ราคาพรุ่งนี้
เบียร์รู้สึกว่า
วันจันทร์
ตอนนี้มันไม่มีซิลิโคนแล้วมันดี
อ๋อ
คางเพิ่งทำมาไม่กี่วันใช่ 19 วันค่ะ19 วัน
เอาออกเลยจ้าความมั่น
เอาออกเลย
ตัดสินใจเอาออกเลยไม่กลัวใคร
แต่ถูกใจไหม
ถูกใจอ่ะทุกคนดูคางเบียร์ตอนนี้นะ
แล้วกับคางเดิมให้เขาดู
อ่ะกับคางเดิมนะ คางเดิมที่ใส่ซิลิโคนแต่ว่าคลินิกที่กรุงเทพอะทำคางดีนะแต่แบบเบียร์ยังรู้สึกว่าคางเบียร์มันตัด
คางดียังไงเบียว
เบียร์ยังรู้สึกว่ามันตัดอยู่เบียร์ก็เลยแบบ
เธอต้องไปคลินิกวอนจินเบียร์
ถอดออก
เออ
ถอดออกนี่สวยตาทำอะไรมาคะทำเกลี่ยไขมันใต้ตาเพราะว่า
เยอะมาก ดอลลี่อายด้วย
เป็นคนที่นอนน้อยแล้วทีเนี้ยไปนอนดึกแล้วเป็นคนที่แบบค้ำตาค้ำแล้วเป็นคนที่ตาแบบตาหลุบเข้าไปอ่ะ
อืม
ดิวเห็นพวกพี่ชิวเลยสิ
ตาอันนี้เข้าไป
ใช่
จมูกมีกลิ่นแล้วเจ็บไหม
มันไม่เจ็บดิวแต่ว่า
มัน
ตื่นเต้น
มันแค่กลัวตอนเข้า
อืม
เอาจริงหน้าเดิมสวยกว่าเยอะเลยใช่แต่ว่าหน้าเดิมอ่ะสวยแบบบ้านๆเนาะแม่เนาะ
ใช่
น่ารักแบบสไตล์บ้านๆแบบผู้สาวไทยบ้านนั่นสิ
เออ
ไม่คือพวกการทำศัลยกรรมอ่ะพี่จะบอกทุกคน เราก็เสี่ยงเพื่อหา
แล้วว่าสันเอาไม่บ้านเลยสวย
เอา
ไม่สวยจริงสวยจริง
เลยแหละแต่ว่า อาเวียอาจจะสวยแบบบ้านๆนั่นแหละหน้าเดิมเบียร์เอาเบียร์ขอให้ดูหน้าเดิมเนาะมันอาจจะสวยแบบเด็กๆกับเด็กบ้านๆนะเด็กผู้สาวไทยบ้านเนาะ
เออต้องบอกว่าผู้หญิงทุกคนนะมีความฝัน ที่จะอยากทำศัลยกรรมอันนี้ต้องเราพูดกันตรงๆก่อนเพราะว่าศัลยกรรมเนี่ยโตเร็วมากเนาะเบียร์เนาะแต่ละโรงพยาบาลก็คือแบบโอ้โห
ใช่
ปังมาก
นี่เบียร์ขอ
ตกลงเขาฉีดให้พี่ไหมวะ
ไม่ฉีดแม่ไม่เห็นรู
เรียกว่าเขาลืม เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่ให้ดูรูปแบบผู้สาวใช่ปะขนาดยังไม่ถอดยังรู้เลยว่าสวยใช่ครั้งนี้เบียร์รู้เลยว่าแบบมันเล็กแบบสาวเกาหลีเบียร์อยากได้สไตล์เกาหลีอะนึกออกไหมคะ
เดี๋ยวประสานงานแป๊บ
อ่ะเนี่ยอันนี้คือแบบบ้านๆแบบเนี้ยนึกออกไหมเนี่ย
เออ
อันนี้คือบ้านๆอ๋ออันนี้ทำจมูกแล้ว
มึงขยับหน่อย
กี้กาแฟหก เลย แต่เช็ดไปแล้วรอบนึง
เนี่ยตอนที่ยังไม่ทำแบบยังไม่ทำที่ไหนเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยแบบเด็กๆแบบ
ไม่คือ
สมวัยเนาะแม่เนาะ
ไม่เราต้องพูดตรงๆว่าคือบางทีอะ ไอ้หน้าเดิมอะมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าผู้หญิงทุกคนนะเนาะ
อืม ใช่
มันไม่อยากอยู่สวยมันเห็นคนอื่นเขา
มันไม่พออ่ะ
มันเห็นคนอื่นเขาทำสวย หน้าเดิมอะมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าผู้หญิงทุกคนนะเนาะ
อืม ใช่
มันไม่อยากอยู่สวยมันเห็นคนอื่นเขา
มันไม่พออ่ะ
มันเห็นคนอื่นเขาทำสวยก็อยากเจอหน้าจริงดูที่หน้าพี่
บ้านเลขที่41ครับ
พี่ไม่เคย
สวยแบบผู้ดี
มึงไม่ต้องเป็นผู้ดีมึงไม่ต้องเป็นผู้ดี
อยากสวยแบบ
คนเราไม่ว่าจะรวยจะดังแค่ไหนเราอย่าลืม
ใช่ใช่ใช่
ตัวตนเก่าๆของเรา
แต่ว่าเวียอยากเปลี่ยนแค่หน้าทุกอย่างเบียยังเหมือนเดิม
เราอย่าลืมความน่ารักของเรา เราอย่าลืมทุกอย่าง แค่นั้นพอ